จัดโปรโมชั่นให้อยู่ใครที่แบบว่าไม่ทันดูไลฟ์รอบนั้นนะมาดูตัวนี้ได้
แบรนด์นี่ด้วยกชนั้นที่เปิดอ่ะ
อะไรนะ
กช
กชอ๋อ
คืออะไรวะ
กุชกุตูด
อ๋อ
กุตูด ตูดที่อย่างเงี้ยของง่าย
ย่อแล้วย่ออีก
ย่อแล้วย่ออีก
เออนะคะตัวนี้ มาดู อุ๊ย มา
นี่
ตัวแรกเลยนะ
Forever
เห็นเลยตัวแรก แม่ดูชั้นผ้าเมกาเขาก็จะสีแบบนี้เวอร์ๆนะคะ
ป้ายหมีเหลือง
หมีเหลือง
เสื้อยืดแขนยาวงานเมกา ใครไม่ชอบไซส์เล็ก อยากได้แบบ
อุ้ยเลิศอ่ะ
ไซส์ M L X L ประมาณนี้
อยากใส่อ่ะ
จัดเลยเฮ้ย
อยากใส่อุ๊ยแฟชั่น
ชอบ
เป็นขอบแฟชั่นแขนยาวของ
เออ Forever twenty-one
Forever นะคะลูกค้าตัวนี้ปกติราคาก็ดีมากอยู่แล้ว
นี่ ลูกค้าดู
สวยบอกเลย
งานใหม่มาก ป้าย เป้ย ให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยงานใหม่ งานใหม่จริง รหัสนี้
ผ้าใหม่ผ้าใหม่สะอาดนะคะลูกค้าค่ะปกติขายพันเก้า
อุ้ยมาแล้ว
ก็โคตรถูกแล้วอุ้ยเป็นไงแม่ดูงานแม่ดูงานเลยต
มาแล้ว ทอมัมี่
วนี้นะ ปกติพันเก้าไม่ขายแล้วแม่ดูตัวนี้หนูจะบอกราคาเลย
เนวี่
โอเนวี่
ว่าเราขายโปรตอนนี้อยู่ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ใช่
โคตรถูกเลย
ใครอยากได้ลูกใหม่นะ เอฟ ได้เลย ตัวนี้มีจำนวนอยู่ ปล่อยให้พันห้าเลย สี่สิบห้ากิโลแต่เดี๋ยวลูกรีวิวลูกค้ารอเลย
ใช่
จัดส่งให้ฟรีด้วยจ้ะ
ใช่คุ้มมากรีวิวคุ้มมากแม่แต่ราคาเนี้ยคือถ้าเอฟลูกใหม่ไปอ่ะ เสียค่าส่งก็แค่ไม่กี่บาทนะสองร้อย สองร้อยกว่าบาทประมาณนั้นเอง
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรียบๆนะลูกค้า
นะคะ
ลายก็มี แบบสไตล์ไปได้ขายตลาดบ้านเราได้เลย แล้วงานสะอาด
ใช่ ลงตลาดได้
ช้ำน้อยงานสะอาดลูกค้า
แบบแฟชั่นออก
ไปขายแบบตัวยี่สิบบาท สามตัวร้อย
อ่าได้เลย
ได้เลยกระสอบหนึ่งน่าจะประมาณกี่ตัว
อันเนี้ยหนูตีว่าน่าจะถึงประมาณสองร้อยอยู่นะ
เกิน
สองห้า
ตีสักสองห้า
อ่าประมาณนั้นคำนวณให้ต้นทุน
อุ้ย
นะคะ
เผลอๆสามร้อยด้วยมั้งเนี่ย
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นผ้าบาง
ซีเคค่ะ
อ่ะหนูตีให้สองห้าโอ๊ยต้นทุนตกหกบาท
หกบาทลูกค้า
ใช่ต้นทุนหกบาท
คัดหัวหัวขายห้าสิบ ห้าเก้า สามตัวร้อย หางหางเลเลยยี่สิบ สิบบาท
ค่ะ นะลูกค้าราคาดีตัวนี้รีวิวส่งให้ฟรีด้วยคุ้มมาก
โอ้ยมีติดแขนสั้นมาหนึ่ง
แล้วดูเลยว่าโอ้โหทั้งป้ายทั้งแบรนด์ทั้งอะไรออกแบบว่าออกฉ่ำมากแล้วเขามีงานแบบทรงแฟชั่นออกให้ด้วยนะมีทรงแฟชั่นให้ลุ้น
รีวิวอะไรไปแล้วบ้าง วันนี้มีคาร์ดิแกนหนาผ่าหน้า ป้ายบู ไหมพรมหนาสวมหัวป้ายบู ห้าห้า แอล ไหมพรมแขนสั้นแฟชั่น ป้ายบู แล้วก็มีอะไรอีกนะ
สามศูนย์สี่
ไหมพรมผ้าล่อง ป้ายบูแขนยาวนะคะ แล้วก็
งานเด็ก แล้วก็ฮู
งานเด็กหนาเด็ก
ด
แล้วก็เก้าศูนย์เก้าศูนย์สอง
แพนด้า
โอ้หลายรายการเลยพี่ขา
ไหมพรม
นะมีหลายรายการเลยแล้วก็แบบว่าแต่ละตัวก็คือแบบว่างานจัดโปรงานเด็ดๆฉ่ำๆ เอ็ม เค ซี หกร้อยโล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หมดยังคะตอนนี้จะเป็นโปร สองพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋า
แม่สองพันเก้าเนี่ยเหลือแค่หกสิบกว่าลูกแล้วจะหมดแล้วเพราะราคาตลาดขายอยู่ห้าพันห้า
ใช่ มา ใช่ตัวนี้คือราคา
เขาขายกันอยู่ห้าพันห้า
สองพันเก้าร้อย ลูกค้าไม่ได้ว่ายังเป็นราคาปกตินะหนูยังเป็นโปรให้อยู่นะแม่
เนี่ยใหม่ว่า
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มันจะเป็นโปรเดือนที่แล้วเนาะโปรเดือนนี้ก็ยังอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท
สองพันเก้าก็ยังถูกมาก
ใช่ของใกล้หมดแล้วหนูบอกก่อนตอนนี้คือแบบว่าคนแบบทยอย ซี เอฟ กันเยอะมากเลยสำหรับรหัสนี้นะ ตัวนี้นะลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีนะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งรหัส
ไนกี้จ้ะ
ซีเอฟ เลยจ้ะ
ชอช้างหกศูนย์ค่ะ
ชอช้างหกศูนย์นะคะลูกค้าขาชอช้างหกศูนย์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีได้งานเสื้อยืดแบบนี้ไปเลยลูกค้างานแบบว่า
เรียบเรียบ
ใช่
สีพื้นลวดลาย
แอล แอล บี
งานแบรนด์มีหมดเลยแล้วก็ไม่ติดเล็กลูกค้าจะออกไปโทน เอ็ม แอล
ค่ะ
นาน่ารีพับลิกค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่
รีวิวขายเรียบร้อยรหัส
บานาน่า
ซี เอฟลูกใหม่หน่อยจ้ะ
ชอช้างหกหก อาดิดาสค่ะ
ชอช้างหกหกลูกใหม่พันห้าแม่
สต็อกมีเท่าไหร่จ๊ะอุ๊ย
ตอนนี้มีเจ็ดสิบสี่ค่ะ
โอเค
โอ้ยอันนี้ต้องเป็นแบรนด์แน่เลย
มาเลย
ลูกค้าสต็อกมีเจ็ดประมาณเจ็ดสิบลูกนะคะเจ็ดสิบลูกนี้หนูปล่อยให้พันห้าหมดเลยนะใครทันก็ได้ไป
ตรงตัดป้าย
พันห้าแป๊บเดียวหมดนะลูกค้า
ใช
ไปตัด่ขายสองพันห้าได้เลยงานสี่สิบห้าโลต้นทุนลูกค้าไปขายยี่สิบยังไม่ขาดทุนเลยอะ
ใช่เลสศูนย์ห้าเก้ายังมีนะคะพี่ยังมีนะสต็อกยังว่างอยู่
เนี่ย เน้นงานใหม่ๆนะลูกค้างานใหม่สภาพใหม่ ผ้าแบบฉ่ำเลย
งานลายงานแบบว่าออกแฟชั่นงานแบบว่าสีพื้นสีสันอะไรพวกเนี้ย
มีป้งมีป้ายอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอันนี้เป็นขอบด้วยแม่
ก็ออกหมดเลย
น่ารักมาก
อุ้ย ออกสไตล์คลับ
ค่ะ
งานแขนยาว
อุ้ยสีแบบว่าดี
ที่ใหม่สะอาดไซส์ไม่เล็กมีแบรนด์ให้ลุ้นมีแบรนด์ให้จับราคางานแบรนด์ไปขายเก้าเก้าห้าเก้าห้าสิบ
ฮาเนสค่ะ
ลองลงมาสามตัวร้อยพอเหลือหางก็ขายเลยี่สิบบาทสิบบาท
อุ้ยเนี่ย เห็นไหมน่ารักมากลูกค้าแบบแฟชั่นก็มีออกด้วย
อุ้ยนี่เป็นแบบปัดไหล่อย่างนี้ แล้วก็เป็นขอบด้วยสวยมาก
เออ แบบติดพาร่องไปนะคะ
เลสศูนย์ห้าเก้าหมดยังคะ
ยังมีค่ะ
ยังมีค่ะ
ตัวนี้เหมือนจัดโปรอยู่ด้วยศูนย์ห้าเก้า
โอเนวี
นะคะลูกค้าขา
จำนวนตัวเยอะมากเลยลูกค้า
เยอะงานส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่า
อ่านว่าอะไร
งานผ้าแบบ ผ้าผ้าบางเนาะใส่สบายเลยลูกค้าตัวเนี้ยขายแบบว่าลงตลาดขายมันมากตัวนี้
อะไรนะ
ลูกค้าอย่าลืมนะตัวนี้พันห้านะคะเอาไปเลย
ราคาดี ค่าส่งแม่ไม่ต้องกลัวเลยลูกใหม่อ่ะค่าส่งก็คุ้มเพราะ
แชทค่ะ
ค่าส่งประมาณน่าจะสองร้อยนิดๆนะ
ว่า ใช่สองร้อย สองร้อยสามสิบบาทประมาณนั้นนะคะลูกค้าขาเรทค่าส่งคือแบบว่าเอาไปยังไงก็คุ้มกระสอบเล็กอะแม่ราคาพันห้าเสียค่าส่งถูกๆเลยนะคะ อุ้ยจำนวนตัวเยอะจริงแล้วผ้าสะอาดนะหนูบอกเลย
โชว์ใกล้ๆเลยลูกค้าดูงาน
พี่ทิ้งอ่านให้ฟังหน่อย
อะไรเอ่ย
โอเนวี
นี่
ใหม่ๆ
วันนั้นไลฟ์กับวันนั้นไลฟ์กับพี่เพื่อนพี่เพื่อนบอกว่าอันเนี้ยเป็นป้ายที่แบบว่ามีราคาอยู่อะ
Off and Borrow อ่า งานเมกาใช่ไหมอุ๊ยอันนี้
ใช่
อันนี้ก็น่ารักอ่ะเป็นแบบว่าแขน two-tone นะคะงาน two-tone สีสวยๆเลยลูกค้า โอ้โห เยอะจำนวนตัว
อุ้ย อาดิดาสค่ะ
มีมีแบบว่าติดแขนสั้นเป็นตัวแต่แบรนด์
อืม
นะคะ เลิศลูกค้าค่ะกระสอบใหม่นะใครจะรับรหัส ซี เอฟ ชอช้างหกสิบหกเข้ามาได้เลย
ชอช้างหกหกนะลูกค้าใครอยากได้นะคะสี่สิบห้าโลพันห้าเสื้อยืดแขนยาวนะ
ค่ะ
ไปเติมร้านไปขายแบบ ถูกๆไม่เน้นงานแพงเน้นขายถูกเอาตัวเนี้ยคุ้มมาก
ลงตลาดนี่คือแบบว่า
สีดีด้วย
แขวนกันให้แน่นเลยนะแบบเนี้ย เวลาแขวนราวแน่นๆเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
อะไร
ฮาร์เลย์เดวิสันค่ะ
อุ้ยแรงมาก พันห้า
พันห้าออกแบบนี้
แรงมาก
พันห้าจ้ะลูกค้าออกฮาร์เลย์ด้วย
พันห้า ออกแบบนี้ลูกค้างานป้ายห้อยก็มีด้วยนะ ป้ายห้อยก็มีออกด้วยลูกค้าขา โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยเช็คเช็คมีเช็คป้าย
เออเดี๋ยวต้องเช็คแล้วเพราะว่าเดี๋ยวโดนเขาไอ้นี่อีกสบประมาทไม่ได้ไม่ได้
เออ <laughs> ใช่ นะคะลูกค้า อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่นี่เห็นไหม ลูกค้างานสกรีนงานสีพื้นงานลายทางอะไรพวกเนี้ยงานแบรนด์งานป้ายห้อยมีออกหมดในราคา
โอเนวี่
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะลุ้นได้เลยอุ้ยอันนี้แบบว่าสไตล์แบบคริสต์มาสอุ้ยแล้วก็ลูกค้าถามหาคริสต์มาสกันอีกแล้วช่วงนี้ว่ายังมีไหมคริสต์มาสยังมีอยู่นะ ลูกค้าขาคริสต์มาสยังมีพร้อมส่งอยู่นะใครอยากได้นะลูกค้าขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้เลย ทั้งทั้งแบบ ยู เอส ทั้ง ยู เค เลยนะ ลูกค้าเริ่มถามแบบว่างานแบบหนาวๆงานเทศกาลกันเข้ามาบ้างแล้วช่วงนี้ แม่เอาไปได้เลยอะพวกแบบคริสต์มาสช่วงเนี้ยเพราะว่าอย่ารอเทศกาลมาถึง
อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้ลูกค้า
อุ้ยตัวสุดท้าย
ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะสวยมาก
อ่าอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
อีออนะคะ
ลูกค้าเดี๋ยวช่วงเช้าลงไลฟ์แล้วนะคะลงไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนบ่ายสามนะเดี๋ยวช่วงบ่ายสามอ่ารายการที่ลูกค้าแบบพิมพ์พิมพ์มาเดี๋ยวหนูมาเปิดให้นะคะช่วงบ่ายสามนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ลงไลฟ์ใครที่เพิ่งมานะเดี๋ยวย้อนดูไลฟ์ได้เลยวันนี้มีรีวิวไปประมาณเกือบสิบรายการ
ใช่
สิบรายการนะลูกค้าเดี๋ยวย้อนดูได้เลยแล้วอยากได้ตัวไหนถ้ารีวิวว่าง F หลังบ้านได้ F หน้าไลฟ์ได้แล้วก็ถ้าอยากสั่งตัวไหนเพิ่มก็ทักหาแอดมินหลังบ้านเลยลูกค้าอย่าลืมนะถูกใจกับเซลล์คนไหนขอไลน์ส่วนตัว contact ส่วนตัวกับเซลล์ได้เลยนะคะจะได้ไวในการสั่งซื้อนะรอรอบบ่ายค่ะพี่วิจินขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะพี่วิ
ค่ะ ค่ะ
โอเคไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ